อ่าสวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้เรามาดูกันในส่วนของการเตรียมตัวสอบ Duolingo English Test นะ ในส่วนของ Part Reading นะฮะ Reading ในตัว Duolingo นี่ก็มีหลายอันที่จะต้องเจอเหมือนกัน แต่ว่า number one เลยนะ อันเนี้ยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นอันแรกเลยด้วยซ้ำนะ ก็จะเป็นตัว task Read and Complete นะฮะ ซึ่งเจ้า Read and Complete นี่ก็คือเป็นกึ่งกึ่ง reading ด้วยกึ่งกึ่งวัด grammar กึ่งกึ่งวัดคำศัพท์ ก็กึ่งกึ่งเขียนได้ไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่เราจะคิดว่ามันเป็นการวัด grammar กับคำศัพท์มากกว่า แต่ว่ามันจะต้องอาศัยความสามารถทางการอ่านรอบๆนะว่า เอ้ย ตรงเนี้ยนะฮะ เราจะเติมอะไรลงไปดี นี่คือหน้าตาของข้อสอบค่ะ ข้อสอบก็คือจะให้มาแบบนี้แล้วก็จะให้เราเติมคำลงไป แต่ถ้าเกิดทุกคนดูนะ ปกติข้อสอบเติมคำมันก็มีอยู่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ เช่น TOEFL CU-GET CU-TEP อะไรพวกนี้นะฮะ หรือแม้แต่ IELTS อะไรพวกนี้ แต่ว่าของเจ้านี้ค่ะ เขาจะให้เราเติมคำที่มันมีใบ้มาให้แล้วข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี choice เราจะต้องคิดว่าคำที่หายไปตรงเนี้ยจริงๆไม่ถึงขนาดคำตัวอักษรที่หายไปตรงเนี้ยควรเติมอะไรลงไปดี ซึ่งเป็นความเก๋มากเลยนะมันเหมือนเป็นเกมแบบเติมคำอะไรยังไงไม่รู้อะนะฮะอ้าวเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะทักษะที่จะต้องเอามาประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบตัวนี้นะคะ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของ grammar แล้วก็ vocabulary ก็คือคำศัพท์ ซึ่งก็นับว่าเป็น sub skill เป็นพื้นฐานในการไปต่อยอดทั้ง สี่ ทักษะ listening speaking reading writing พวกนี้ต่างๆต่อนะฮะ ก็ถ้าใครจะมาเรียนในตัวคอร์สของสถาบันเนี่ยสถาบันเนี่ยคือเน้น task นี้เยอะมาก เพราะว่า grammar คำศัพท์มันเรียนแล้ว มันได้เอาไปใช้ speak มันได้เอาไปใช้ write มันได้เอาไปใช้ read มันได้เอาไปใช้ listen ต่ออีกมากมายเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลองมาพาดูนะฮะตัวอย่างกัน ซึ่งระดับที่เลือกมาเนี่ยเป็นระดับ level หนึ่ง ซึ่งก็ถือว่ายังค่อนข้างง่ายอยู่ของจริงนี่คือบางทีคำศัพท์ยากมากเลยนะ โอ้โห เดาไม่ถูกเลยว่ามันจะให้เราเติมอะไรนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะสำหรับข้อสอบที่เราจะได้เจอประมาณ สี่ถึงหก ครั้งในการสอบเนี่ย มันแปลว่าระดับความยากง่าย มันจะเปลี่ยนไปตามความสามารถของเรา ยิ่งเราตอบถูกเยอะ เขาก็จะเริ่มรู้ว่าเราเก่ง มันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่ะเราลองมาดูอันนี้กันเลยนะซึ่งวิธีการทำนะคะ แนะนำว่าให้พยายามกวาดสายตาดูรวมๆนะในกรณีที่ตอบไม่ได้ให้พยายามกวาดสายตาดูรวมๆก่อนนะฮะ แล้วก็ให้พยายามใช้บริบทรอบๆมาเป็นตัวช่วยนะว่าเขาใบ้เราว่าคำนี้ควรเติมอะไรนะฮะ คนที่มีความรู้ grammar ดีก็จะยิ่งเดาได้อีกว่าเอ้ยยิ่งถ้าเป็น verb verb ควรลงท้ายด้วย ed หรือเป็น ing เติม s ไม่เติม s อะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะเราลองมาดู เขาบอกว่า Minneapolis ถือว่าเป็น a city ในรัฐ Minnesota นะฮะ Minnesota นะ it จุดจุด next โอ้โห อันนี้ง่ายมากเลยก็คือมันเป็น subject verb อะนะฮะ แล้วมันก็ verb ที่ขึ้นต้นด้วย I ขนาดนี้มันก็ต้องเป็น it is ป่ะนะฮะ แล้วสำนวน next มันก็มีสำนวนของเขาอยู่ว่า next to ใช่ไหมฮะ อันนี้จบเลย อยู่ใกล้ๆกับ Saint Paul รัฐมินนิโซตานะฮะ โดยเมือง Saint Paul แล้วก็ Minneapolis นั้น R C A L โอ้โห นี้ง่ายเลย เพราะว่า R บวกคำ C A L อย่างนี้แล้วตัวด้านหลังนะฮะ ใช้เป็นคำว่า the Twin City ซึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้ แสดงว่าเป็นชื่อแน่นอนนะ เพราะว่าชื่อเฉพาะมันขึ้นด้วยต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมฮะ อันนี้ติวเตอร์เดาแล้วเลยว่าน่าจะเป็นคำว่า are called เพราะคำว่า call ที่เติม ed เมื่อใช้ร่วมกับคำว่า are มันจะเป็นโครงสร้าง passive voice ที่มันจะแปลว่าถูกเรียกนะ เมืองนี้ไม่ได้เรียกตัวเอง แต่เมืองนี้ถูกเรียกว่าเป็น the Twin Cities แล้วอยู่ดีๆทำไมถึงเรียกว่าเมืองนี้กับเมืองนี้เป็นเมือง twin ก็คือเป็นเมืองฝาแฝด โอ้โห B อันนี้ก็ง่ายเลย เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าประโยคข้างหน้ามันสมบูรณ์ไปแล้ว หากจะมีอะไรอยู่ตรงนี้ได้ติวเตอร์รู้เลยว่าเนี่ยจะต้องเป็นคำเชื่อม แล้วคำเชื่อมภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วย B E C แบบนี้มันมีอยู่ไม่กี่ตัวค่ะนะฮะ จริงๆก็แทบจะมีตัวเดียวนะ เอาเลยไหม because แน่นอนนะฮะบอกสาเหตุนะ ว่าที่เรียกว่าเป็น Twin Cities มันเป็นเพราะว่า they พอเป็น they ปุ๊บ มันก็ they is ไม่ได้ก็ต้องกลายเป็น they are they are right แล้ว right ในที่นี้ก็นี่ไง มันอยู่ใกล้ๆกัน มัน next to กัน รอบนี้เขาก็แค่สลับคำนะฮะอ่า they are right เอ๊ะ จริงๆแล้วอ๋อ next to เหมือนกันเลยดิ จบเลย ขออภัยค่ะ ไม่สลับคำด้วยนะคะ อันนี้คือใช้คำเดิมได้เลย ถึงบอกว่านะ ถ้าอ่านรวมๆก่อนเนี่ย ยิ่งจะแบบเห็นชัดเลยว่า เอ้ยคำบางคำเนี่ย เขียนคำเดิมที่เคยมีเขียนเต็มไปแล้วก่อนหน้านี้นะฮะอ่าอย่างนี้ก็เป็น next to แล้วก็อันนี้เราก็รู้เลยว่ามันมีสำนวนที่ชื่อว่าสำนวน each other อยู่อ่าถ้าหากข้างหลังเป็น other ต้องใช้ each other แล้วก็แถมให้เพิ่มนิดนึงว่าถ้าเกิดข้างหลังเป็น another มันจะเป็นคำว่า one another ทั้งสองสำนวนนี้แปลว่ากันและกันนะฮะ Minneapolis อันนี้พูดในฐานะเมือง Minneapolis เมืองเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น is นะ เมือง Minneapolis นั้นเป็น is the big โอ้โหอันนี้ใบ้ด้วยคำว่า the เลยค่ะ เพราะว่าคำว่า big ที่แปลว่าใหญ่ ถ้าหากนำหน้าด้วยคำว่า the แสดงว่าเขาต้องการให้ใช้อยู่ในรูปของ superlative degree นะฮะ ก็คือเป็นขั้นสูงสุด ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น the biggest อ่า city นะฮะ แล้วก็ Minnesota เราได้เห็นแล้วนี่ไงข้างบนนะ มันก็บอกอยู่ว่า in Minnesota นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น in Minnesota เหมือนกัน แล้วคราวนี้ W I อะไรก็ไม่รู้ ข้างหลังบอกว่าประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น คนติวเตอร์รู้เลย น่าจะหมายถึงมีคนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่น คน with นะฮะ ก็น่าจะเป็น preposition นะเพราะว่าข้างหลังเป็นคำนาม ปกติกฎการใช้ preposition ก็คือ หนึ่ง preposition จะมีคำนามต่อหลัง หนึ่ง ตัวขั้นต่ำนะฮะ people เป็นยังไง people จุดๆคืออยู่ดีๆเปิดด้วยคำว่า people จริงๆแล้วมันก็เป็น subject ของ verb ได้แล้ว แต่ว่าติวเตอร์เห็นว่า เฮ้ย มันมีทั้ง verb live มันมีทั้ง verb enjoy แสดงว่ามันอาจจะมีตรงนึงเป็น verb ส่วนขยาย และมีอันนึงเป็น verb แท้ของประโยค ติวเตอร์เดาว่าตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นส่วนขยายค่ะ เพราะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช แบบนี้ อ่าขึ้นต้นด้วย W แบบนี้ มันสามารถเติมเป็นคำว่า who ได้ ซึ่ง who ตัวนี้อ่ามันเป็น relative pronoun ที่จะเอาไว้ใช้ขยายอะไรฮะ ขยายคำว่า people who ตัวนี้จะแปลว่าที่อ่าถ้าหากอยู่ต่อหลังคำนาม who ส่วนใหญ่จะแปลว่าที่ the man who is standing ผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ people who live แล้ว live ที่ไหนอ้าวมันก็ต้องบอกตำแหน่งด้วยดิ และตำแหน่งก็คือตอนนี้พูดถึงเมือง Minneapolis อยู่ ก็ต้องบอกว่า people who live here นะฮะ enjoy จุดๆ lakes ซึ่ง lakes เป็นคำนามเราจะเอาคำอะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัว t แล้วก็มีเว้นวรรคอีก สองตำแหน่งนะฮะ แล้วจะเอามาวางหน้าคำนามดี มันคือคำที่เบสิกพื้นฐานมาก ๆ ตอบเลยว่าเป็น enjoy the lakes นะฮะ parks แล้วเมื่อเราแปลเราพบว่าพวก lake พวก park นี่มันเป็นยังไงฮะ มันเป็นสถานที่ทางธรรมชาติทั้งนั้นเลย ตัวเนี้ยคำสุดท้ายขึ้นต้นด้วย R I แล้วขาดอีก สาม ตัวอักษรติวเตอร์เดาได้เลย ไม่ต้องอ่านต่อก็ยังรู้ว่าต้องเป็น river แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจอ่านต่อก็จะเจอเป็นคำว่าอะไรคะ นี่ไง the Mississippi River อ่าเพราะเขาก็จะมีการใบ้อยู่เสมอ ถึงบอกว่า task นี้นะฮะ พยายามกวาดสายตาดูรวมๆให้ได้เห็นภาพรวมนะ แล้วพยายามใช้บริบทรอบๆ ในการช่วยตัดสิน หากเราไปเจอช่องว่างไหนที่รู้สึกว่ายังตอบไม่ได้ ให้อ่านต่อเลย มันอาจจะอยู่หลังจากนั้นที่เป็นคำใบ้นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย เนี่ย ตอนเนี้ย in Minnesota ให้มาเต็มนะ เขียนให้ดูเลยว่า in Minnesota แต่พอตรงเนี้ยให้เติม แล้วเนี่ยใครก็เติมได้ดิก็มันเคยมีการใช้คำว่า in Minnesota แบบนี้มาก่อนหน้าแล้ว เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าควรพยายามดูจากบริบทรอบๆนะ ลองมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะ เรื่องนี้พูดถึง birds นะ เขาบอกว่า birds are found on every continent of the world นกนั้นถูกพบในทุกทวีปของโลก birds จุดๆตัว O อันนี้ติวเตอร์เดาได้เลย น่าจะเป็น preposition of นะฮะ แล้วมันนำหน้าด้วยคำว่า different ที่แปลว่าแตกต่าง คำว่าแตกต่างในที่นี้ก็น่าจะพูดถึงประเภทของนกหรือเปล่า เพราะคำที่ขึ้นต้นด้วย ty มันก็มีไม่กี่ตัวเดี๋ยวเรานึกถึงคำว่า type ก่อนเลย และเนื่องจากว่ามันแตกต่าง มันก็ต้องหลากหลาย type ก็ต้องเติม s นะฮะ Birds of different types can ทำอะไร in free อะไร แล้ว cold อะไร envi อันเนี้ยจบเลยคำเนี้ยทุกคนเติมได้ก่อนเลยว่า environment แต่คราวนี้ปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ อ้าวทำไมมันยังเหลืออีกหนึ่งตัวอักษรที่เติมลงไปได้ ก็อย่าลืมว่ามันอาจจะเป็นพหูพจน์หรือเปล่า เห็นไหมฮะ และถ้าเกิดเราพูดถึงสิ่งแวดล้อม เขาน่าจะต้องพูดถึงเรื่องการอยู่อาศัยไหม และต่อให้เราตรงนี้เราไม่รู้ว่าเติมอะไรติวเตอร์บอกแล้วว่ากวาดสายตาดูต่อไป เราจะเจอเป็นคำว่า live อ้าว เพราะฉะนั้นตรงนี้จบเลยเห็นป่ะ โอ้โห แล้วอันนี้ก็ can เห็นไหมมันแบบ โอ้โห แบบว่าแทบจะถอดกันมาเลยอะนะฮะ อันนี้ไม่ได้ยากเกินความสามารถแน่นอนนะ can live in free จุดจุด cold environments มันคอมมาคั่น อันนี้ติวเตอร์เดาได้เลย and แสดงว่ามีบางอันอยู่ในสภาพอากาศที่ cold เพราะว่าเขาใช้คำว่า and ปุ๊บ ด้านหลังเนี่ย and others can live อันนี้ก็ต้องเป็น in เหมือนกันนะฮะ in hot แต่ว่ารอบนี้เป็น hot เห็นป่ะคราวนี้เราก็ต้องนึกว่าอากาศที่มันเย็นเนี่ยมันเย็นแบบไหนได้บ้าง ที่มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า F R E E พวกนี้วัดคำศัพท์ ก็จะต้องเป็นคนที่รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าในบริบทนี้มันมีคำว่า cold มาช่วยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ติวเตอร์เดาเลย น่าจะเป็นคำว่า freezing cold อ่าเพราะมันเป็นสำนวนที่แปลว่า เย็นไม่ใช่แค่เย็นธรรมดา มันเป็นเย็นแบบแบบแบบหนาวเยือกเลยอะนะฮะอ่าไม่ใช่ในความแบบเย็นสบายนะนกบางกลุ่มก็อยู่ในอากาศที่แบบ freezing cold แล้วก็ contrast ตรงกันข้ามเลย บางกลุ่มอาศัยอยู่ใน hot ติวเตอร์ก็นึก สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศแบบไหนที่มันจะร้อนแล้วขึ้นต้นด้วย D E S ติวเตอร์นึกถึงทะเลทรายค่ะ สะกดว่า desert แบบนี้แต่ว่านี่ไง อีกหนึ่งตัวอักษรที่เติมได้ก็คือเติม s นะฮะ in hot deserts อ่าแล้วก็บางตัวก็อยู่ในป่าใน forest in grasslands cliff faces river banks stony seashores down mine shafts หรือ in the roofs of houses อ่ะแต่ว่าด้านหลังมันไม่มีอะไรให้เติมแล้วพอเราเติมแค่ตรงนี้ก็โอเคนะฮะ ส่วนอีก task หนึ่งที่เราจะได้เจอนะฮะเป็น task ที่ชื่อว่า read and select ถ้าใครได้ดูตัววิดีโอที่พูดถึงการ listening task listening จะให้เราฟังแล้วแยกว่าคำไหนเป็นคำที่เป็นคำจริงในภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น read and select อันนี้นะฮะเขาจะให้เราอ่านคำแล้วก็เลือกเลยว่าคำไหนคือคำที่เป็นคำจริงในภาษาอังกฤษนะ อันนี้คืออ่านแล้วเลือกเอาเองเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้วัดทักษะการอ่านอะไรสักทีเดียวจริงป่ะ สรุปอันนี้ก็เหมือนวัดเดิมๆเลยอะวัด grammar วัดคำศัพท์ทั่วๆไปนะฮะ เวลาตอบนะเน้นย้ำว่าต้องเลือกเฉพาะอันที่มั่นใจนะ เลือกเฉพาะที่มั่นใจ อันไหนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องไปคลิกมันนะคะข้อสอบจริงเราทำผ่านคอมพิวเตอร์เราต้องคลิกในการตอบนะ แล้วก็จำนวนตัวที่ถูกจำนวนถูกมีไม่เท่ากัน Task นี้นะฮะก็เจอ สี่ถึงหก ครั้ง ดังนั้นระดับความยากแปรเปลี่ยนไป และในแต่ละครั้งที่เราเจอ มันจะไม่ใช่ว่าจะมีคำถูกทั้งหมด ห้า คำอย่างเงี้ยไม่ใช่ การถูกในแต่ละครั้งไม่เท่ากัน บางทีก็ถูกเยอะมาก บางทีก็ถูกน้อยมาก เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้เลือกตามที่ตัวเองมั่นใจนะฮะ แล้วก็พยายามดูการสะกดดีๆ ดูการสะกดให้ดี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางทีสะกดผิดนะฮะ แต่คนที่จะเป๊ะในเรื่องของการสะกดก็จะต้องเป็นคนที่หนึ่งใช้คำศัพท์นั้นบ่อยมาก ถ้าเห็นก็ต้องเป็นคนที่เห็นแล้วจำได้เป๊ะ แต่คนที่จะเก่งกว่านั้นคือคนที่ฝึกเขียนเยอะๆ เพราะว่าเขียนเยอะเราก็จะยิ่งได้สะกดคำนั้นบ่อยนะหลายทักษะมันจะปะติดปะต่อกันนะฮะซึ่งเรื่องพวกนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครได้ไปเรียนในคอร์สก็ได้ฝึกค่อนข้างแน่นเลยค่ะนะฮะอ้าวเราลองดูเลยในทั้งหมดนี้มีอะไรรอดบ้าง gives ตัวนี้ไม่มีค่ะ gives เติม s นะ ไม่เติม s สองรอบนะฮะ ตีเสร็จตัวนี้ไม่มีค่ะ wait มีค่ะ แปลว่ารอ wants เติม s ได้ เพราะว่ากริยาเติม s เป็น verb ช่องที่หนึ่ง Cooking อันนี้เป็นการเอา verb ช่องที่สองมาบวกกับ verb ing แบบนี้ไม่มีในภาษาอังกฤษค่ะ มีแต่ taking นะฮะ แต่ watching มีค่ะ มาจาก verb watch bookcase เป็นคำนามผสมเขียนติดกันแบบนี้ได้ค่ะนะฮะ veins ตัวนี้ไม่มีค่ะนะฮะ vein จะหมายถึงหลอดเลือดอย่างนี้เหรอ แต่นั้นสะกดด้วยตัว v ants แบบนี้ไม่มีค่ะนะฮะ มีแต่ ant หรือ answer ไปเลยนะ what teen ไม่เคยเห็นเลยค่ะ sumter ฮะ มีแต่ some เฉยๆ something อะไรอย่างนี้ sumter ไม่เคยเห็นค่ะ answers ตัวนี้ได้ค่ะ เพราะถ้า answers เป็นคำนามคำตอบก็มีหลายคำ หรือถ้าเกิดเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ก็เติม s ได้ walks เป็น verb เติม s ได้ dressed ไม่มี nineteen อันนี้คือ สิบเก้า อันนี้มีค่ะ thirst ตัวนี้ตกไปนิดหนึ่งถ้ามีตัว s ก่อนหน้า t นี่ได้เลยนะฮะ จะแปลว่าความกระหายน้ำ thirst นะฮะ แต่อันนี้ thirst แบบนี้ไม่มี water ไม่มี waiting มีค่ะ เพราะว่า verb ปกติเติม ing ได้ ลองมาดูข้อ B นะฮะ ใครที่อยากทำกดหยุดไว้ก่อนได้นะ เดี๋ยวต้องเฉลยเลยค่ะ well มีไหมฮะ well มีค่ะ อันนี้ก็คือที่แปลว่าดีใช่ไหมอ่า cook verb ทำอาหารถูกต้อง from จากใช่ hoba ไม่เคยเห็นค่ะ same ที่แปลว่าเหมือนกันมีค่ะ birthday เขียนแบบนี้ถูกต้องค่ะ docus document นี่หรือเปล่า แต่ว่า docu เฉยๆไม่เคยเห็นค่ะ red มีค่ะ done มีค่ะ do did done wanter ไม่มีค่ะ watered ไม่เคยเห็น verb นี้ค่ะ likes มีค่ะ fourteen สะกดแบบนี้ถูกต้องค่ะ some จำนวนหนึ่งถูกต้องค่ะ thirder ไม่เคยได้ยินค่ะ back มีค่ะ girls มีค่ะ table มีค่ะ แต่ว่าตัวที่ยกมาเนี่ยมันเป็น level ที่ค่อนข้างง่ายอยู่นะฮะ ข้อสอบพวกนี้มันปรับระดับความยากตามความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาฝึกมาอะไรก็สามารถดูคอร์สของสถาบัน CHULA TUTOR ได้นะฮะ